เลี้ยงตัดเข้ากลางมา
โยกมา ดวนชาติ
เพื่อนโอ้โหยังเติมมาน้อยครับ
หาจังหวะเปิดหยอดเข้ามา
ต้องออกมาที่เอกนิษฐ์ปัญญา
มงเข้าใน ยังเข้าเหมือนจากไกลครับ
เอาละครับเอกนิษฐ์พามาเองมีศิริยาวิ่งทำทางมาแล้วแต่ว่าไม่จ่ายแล้วตักมาตรงนี้ได้ของโดยบิวโอ้โห แม่ไม่ได้โหม่งทำประตูครับบิว
ศิวกรให้สุริยาอาแล้วครับแล้วเปิดลูกนี้แต่โอ้โห โดนเหลี่ยมบางเกินไปครับบอลไม่ออกครับวสันต์ตามมาเก็บได้ แต่ดูครับไปบีบกลับมาดีครับแต่ตอนนี้อยู่ที่เกมรุกเลยครับจะทำยังไงเอาให้ลูกนี้สวยเลยครับบอลที่เอกนิษฐ์ได้ กลับตัวจริงครับ โด่งข้ามคานไปครับจังหวะซัดด้วยขวาของเอกนิษฐ์ปัญญาให้กับทางพิธิวัฒน์พิธิวัฒน์ตั้งป้อมและหยอดมาลูกนี้เอ้าไปแย่ง จังหวะนี้เอกนิษฐ์เอกนิษฐ์ม้วนเข้าซ้ายจริงลูกนี้โอ้โหสกัดตรงเส้นประตูครับ แนวรับของราชบุรีครับไปมีปัญหาไปเข้าบอลพร้อมกันละพลาดครับ ถ่ายบอลมาทางซ้ายครับ สนุกรานให้พิธิวัฒน์หยอดมาบิวพักอกแล้วเอกนิษฐ์จริงลูกนี้โอ้โห ไม่มีธงล้ำหน้าด้วยนะครับแต่ว่าบอลไปตรงตัวกำพลครับ
บอลต่อสั้นๆสนุการให้พิธิวัฒน์แล้วเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษพักอกคืนมาให้เอกนิษฐ์ปัญญาครับเดียวโรชิมาแล้วยิงด้วยเท้าขวาครับบอลไปตรงตัว กำพลครับ นี่ครับพักอกมาให้แล้วก็ตวัดด้วยเท้าขวาเลยครับแต่ว่ายังติดบัง
ให้มาที่เอกนิษฐ์ เอกนิษฐ์เอกนิษฐ์มาได้เปิดหรือยิงยิงลูกนี้มาจะแจ็คเสาแรกครับเจ้าไปติดจีรันพงศ์
ตัดสินใจยิงเองครับ คือมุมมันก็มีแค่นั้นแหละครับแล้วทางด้านของจิรันพงศ์นี่ก็ปิดมุมไว้หมดแล้วครับนี่ครับออกมาทำตัวใหญ่ไว้ครับ
นี่เพื่อนเลี้ยงอยู่ เอกนิษฐ์จากฟรีคิกระยะที่ยิงก็ได้จ่ายก็ดี เอกนิษฐ์เลือกยิงลูกนี้กิติคุณปัดทิ้งครับ
เป็นเซฟยอดเยี่ยมของครับจิรพันธ์เองรวมถึง ทางด้านของเลอศักดิ์ลูกที่ฟรีคิกครับก็ได้ผ่านมือกิติคุณแจ่มสุวรรณครับเป็นตัวจริงอีกหนึ่งเกมเกมที่แล้วก็สามารถช่วยทีมได้เยอะกว่าแข้ง
<laughs>